แม่วันนี้ต้องบอกว่าวัดบ้านนาเรามีของดี ของฟรีครับต้องจารึกไว้ โอเคโนศอกครับไม่เอาศอก เอาฮะ เราหัดมาดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงฮะ อ๋อไม่เอาศอกกันนะ ห้ายกชกสองพักสอง ก็ ถ้าได้รับการได้เสียก็ว่าไปได้เลยนะครับเราปล่อย ตามฝีมือเลยแพ้คือแพ้ชนะคือชนะ เต็มที่ครับเด็กระเบิดครับกับ เบน เบนเซเว่นมวยไทยฝ่ายแดงเด็กระเบิดราชนนท์ฝ่ายน้ำเงิน ต้องการเช็คไว้นะว่าฝรั่งจากสวีเดนครับวันนี้ มาชกถวายหลวงปู่บุญที่วัดบ้านนา ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยกนี้เป็นยกที่หนึ่งครับ ขยับขยับเข้าไป เอาฮะไม่มีศอกครับก็น่ารักดีเหมือนกันนะเมื่อไม่มีศอก ก็อีกอย่างหนึ่งฮะ ฝ่ายแดงนี่เป็นเซเว่นมวยไทย จากพัทยาครับ ฝ่ายน้ำเงินเด็กระเบิดตัดฐานลากเลยทีเดียว ถอนลากถอนโคนนะ หมดยกที่หนึ่ง ขอเสียงปรบมือให้กับคู่เอกคู่นำรายการของเราหน่อยนะครับสีสันจริงๆฮะโอ้ ดูฮะ ระดับทีมงานเซเว่นมวยไทย การกับนาการสิทธิ์พ่อเมียดกับนาเกลือ สมภูชายโม่ เดินตัวแบบกระจับฮะ
กัมพูชายิม กัมพูชายิม
เอาไปเขียนกัมพูชายิม การสิทธิ์พ่อเมียดกับนาเกลือกัมพูชายิมเดินรวมแบบกระจับด้วย
เออ